เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Zill อันดับหนึ่งประเทศไทยชื่อว่า Eternal Fate นะครับผมก็มี เอฟ ซี หลายๆ คนขอมากันเยอะมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับการเดินเกมของ Zill อันดับหนึ่งนะครับ ขอมาก็จัดไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะให้อันดับหนึ่งมาแนะนำวิธีการเล่น Zill เทคนิคการ combo แล้วก็การเดินเกมนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับผม เล่น Zill ไปทั้งหมด สามพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เกมอัตราชนะ หกสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่น rank ปัจจุบันไป สองร้อยสี่สิบสอง เกมอัตราชนะ หกสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดู rune item พลังแฝงของ Zill อันดับหนึ่งกันนะครับ เริ่มที่ rune ก่อนเลยนะครับ สีแดงใช้เป็น Desolate สิบ เม็ด สีม่วง Blood Magic สิบ เม็ด ส่วนสีเขียวก็จะเป็น Strength สิบ เม็ดนะครับ พลังแฝงเขาก็จะใช้เป็น Holy Thunder นะครับ เรามาดูทางด้านไอเทมกันนะครับ ชิ้นแรกขึ้นเป็น Loki Curse รองเท้ากัน ซี ซี Boomstick Staff of Null มงกุฎเวท Diadem แล้วก็ปิดท้ายด้วย Arctic Orb นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของ Zill อันดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าตัวกันเลยนะครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้เรามาอยู่กับ Zill อันดับหนึ่งแล้วนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับชื่อฟอร์ดอายุสิบแปดนะครับ
มา เห็นว่าเราเคยออกช่องพี่ด้วยใช่ไหม
น่าจะเคยอยู่ครั้งหนึ่งครับตอนที่หนึ่งหนึ่งน่าจะเป็นคลิปที่หนึ่งหนึ่งกับไอเลนดอร์พี่
โห <laughs> นานเกินอันนั้น โอเค มีหลายๆคนอยากรู้เทคนิคการเล่น Zill ด้วยนะครับ ผมก็ได้เชิญน้องมาให้คำแนะนำในการเล่นนะครับ โอเค เรามาคำถามแรกเลยนะครับ ทำไมถึงชอบเล่นฮีโร่ตัวนี้ครับ
ส่วนตัวผมรู้สึกว่า Zill มันเป็นตัวที่ flexible ครับมันยืดหยุ่นในการเข้า fight ออก fight แล้วเป็นตัวที่ถ้าเล่นเป็นมันมันก็แรงพอสมควรครับ
มันสามารถโชว์เดี่ยวได้เนาะ
ครับประมาณนั้น
โอเค แล้วเรื่องการ draft ครับ เกมไหนเราควรหยิบ Zill มาเล่น
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวที่ขาตายหรือตัวที่ไม่ค่อยมี skill หลบ damage ครับ
อ๋อ เป็นทุกตำแหน่งเลยใช่ไหม ถ้าเป็นพวกขาตาย Zill จะ
ใช่ครับ
เล่นง่าย โอ
แท้งก็ได้ก็มันจำมันมี skill สองจำได้ครับเพิ่มโลก็จะได้เข้า fight ได้
อ๋อ แล้วคิดว่าสไตล์การเล่นของเราเป็นสไตล์ไงครับ
เรื่อยๆครับก็ฟาร์มป่าเก็บ object ทำเลนเติมไฟครับ
อืม แล้วส่วนใหญ่เนี่ย เราเป็นคนที่ทำเลนไหนบ่อย
ส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับตัวละครฝั่งตรงข้ามแล้วก็ทีมเราด้วยว่าควรไปช่วยเลนไหนมากกว่ากัน
มีแบบยกตัวอย่างไหม
ถ้าเป็น carry แบบเทลอันนาอีกฝั่งก็ส่วนใหญ่ก็จะไป carry เพราะฝั่งนู้นขาตายส่วนใหญ่ไปแล้วได้ first blood ลงไปจะได้ kill อะไรแบบนี้
ก็อยู่ที่ตัวฮีโร่นะครับ อ่า แล้วเกมนี้ที่ส่งมาก็เป็นเกมในโหมด ซี โอ วี นะครับ แต้มประมาณเท่าไหร่จำได้ไหม
น่าจะสักพักแล้วจำไม่ค่อยได้
อ่า โอเค ไม่เป็นไรนะครับ แล้วฮีโร่ที่เราชนะทางกับแพ้ทางล่ะ มีตัวอะไรบ้าง
ถ้าแพ้ทางก็จะแพ้ทางตัวเร็วๆหรือตัวที่หลบ damage อย่างที่พูดไปก็อย่างเช่น หยานที่มี skill หลบได้ ulti ลิเลียหรือ ulti อ้อยแบบนี้ที่จะแพ้ทางครับ
อ๋อ ชนะทางก็จะเป็นพวกขาตาย
ใช่หรือหรือเป็นพวกที่ damage แรงๆแบบลิงซูก้าแบบนี้ก็ชนะทางคิกแนกแบบนี้ก็ได้ครับ
เอรันดอร์ด้วยไหม
อเลนอเลนดอร์ต้องโอ้โหถ้าคนพิวมากๆก็แพ้ครับเพราะมันหลบดาบได้ซิลมันจะแรงเพราะ
อ๋อ
stack ดาบครับ
ก็อยู่ที่ skill play ส่วนหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันในเกมนะครับว่า Zill อันดับหนึ่งเขาเล่นยังไงนะ แล้ว passive ของ Zill เนี่ยอธิบายให้เข้าใจง่ายได้ไหมครับ
หลักๆแล้ว damage ซิลจะเร่งจาก stack ที่ติดอยู่บนหัวของศัตรูอีกฝั่งครับก็คือจะเกิดจาก skill หนึ่งและ skill สองคนส่วนใหญ่ก็บางครั้งชอบคิดว่า damage ulti ซิลเบาจังแต่จริงๆที่แรงคือ skill หนึ่งกับสองครับ ulti เอาไว้เหมือนกับว่าใช้หลบใช้ทำจังหวะมากกว่า
อ๋อ ก็จะเป็น stack ขึ้นบนหัวฟ้าแบบนี้เลยใช่ไหมครับสาม stack
ถ้าครบสามครั้งมันจะระเบิดแล้วทำความ damage เสียหาย base ครับ
เก็บได้เฉพาะแค่ skill หนึ่งกับ skill สองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า แล้วเห็นว่า skill สอง reset cooldown ด้วย
ใช่ครับก็ถ้าเข้า fight แบบนี้ซิลมันถ้ายิ่งปา skill หนึ่งโดนเยอะหรือเลี้ยง stack ได้เยอะก็จะเรียกว่าอยู่ใน team fight ได้นานขึ้นเพราะโล่จะเด้งเยอะครับ
อ๋อ มันได้โล่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้นี่เอง
แต่จะได้โล่เฉพาะถ้าจำกับตัวฮีโร่นะครับถ้าเป็นพวก monster หรือ creep lane จะไม่ได้ครับ
โอ้ แล้วช็อตนี้ยังไงครับเนี่ยเทน ไล่สุดหรือเปล่า อ่า ก็ได้มา kill หนึ่งนะครับ แล้วเทคนิคการเล่น Zill ของเรามีอะไรแนะนำไหมครับ
อ่าหลักๆก็ให้สังเกต skill หนึ่งดีๆก่อนเข้า fight คืออย่าฝืนเข้า fight แบบโดดเข้าไปเลยแล้ว ulti เพราะว่าเหมือนกับว่าเราเอาตัวไปตายเองเพราะมันจะไม่ได้ไม่มี damage เลยแทบจะไม่มีเลยครับต้องดู stack บนหัวแล้วก็เลี้ยงดีๆเพราะว่า stack จะอยู่ประมาณสามวิครับ
อ๋อ stack มันจะอยู่แค่สามวิ เราต้องแบบต่อ stack ให้เป็นใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้นครับ
แล้ว skill นี่เรา up skill ไหนนำครับ
ผมอัพหนึ่งเพราะว่าเอาไว้ poke ปาปาไประยะไกลทำ damage ได้ครับ
อืม ส่วนเรื่อง item มี fix ไหมครับ
อ๋อ item เออใช่สมัยนี้ผมเห็นคนเขามีแนวใหม่เป็นออกเป็น Frost Guard กับเวียเบสซิ่งแบบนั้นก็จะเรียกว่าจำมันมาก skill สองมันมากเพราะว่าจะถึก <laughs> แต่ของผมก็จะเป็นประมาณ Boomstick ครับเร่ง damage สุดๆเอาไปเลยแบบเข้าทีเดียวหาย <laughs> ครับแต่ยืนใน fight ไม่ค่อยนานเท่าไหร่
อ๋อ เราก็จะเน้นเป็น damage ใช่ไหม
ใช่ครับ
Boomstick นี่เราปกติออกทุกเกมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับออกทุกเกมเลยครับ
Frost Guard ก็เฉพาะบางเกมเนาะ
เรียกว่าถ้าถ้าเป็นเจอแท้งหนักๆก็อาจจะออก Frost Guard ครับเพราะว่า Boomstick ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้
อยู่ใน fight ได้ไม่นานใช่ไหมอ่า
ช็อตนี้ผมจำได้ว่าพลาดอยู่
Zill นี่เป็นตัวต้นหรือ late ครับ
เป็นตัวถ้าเรียกว่าต้นก็ไม่ไม่ถูกต้องในในยุคนี้รู้สึกว่าตัวต้นอื่นมันมันมันกดสิวได้อยู่ผมว่ากลางเกมกลางถึง late นะเพราะว่า late มันแรงมากแต่แค่ต้องเข้าให้ถูกตัว
กลางถึง late เนาะหลักๆเราก็เล็งตัวบางอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้น้องเขาพลาดไปตัวหนึ่งนะครับกำลังกลับมาฟื้นอยู่ รู้สึกว่าเฟอร์เรนจะล้ำช่ำเหมือนกันนะเนี่ย
ผมพลาดคิดว่าฟอเรนไม่มี ulti เลยโดดเข้าไปโดนลำตายเลย
แต่ถ้าเราเน้นอัพสองได้ใช่ไหม
คืออัพไปมัน cooldown max ที่สี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมว่ามันมันช่วยได้ไม่เยอะครับ
อ๋อ
แล้วสองมันจำได้คือมันได้ reset จาก stack ถ้าเรียนเก่งๆก็ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้
อ๋อ คือมันก็ไม่เกี่ยวขึ้นอยู่กับ stack ที่เราเลี้ยงได้ skill สองมันก็จะโดดได้รัวขึ้นถ้าเราเลี้ยงเก่ง คือเป็นตัวที่น่าสนใจมากนะครับ คิดว่า Zill เล่นง่ายไหมพอเรามาเล่นแรกๆ ที่จับฮีโร่ตัวนี้
ผมรู้สึกว่าง่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่มี skill ระยะไกลมี ulti หลบ damage แล้วเป็นตัวที่มี skill เข้าออกได้
Zill นี่โดน nerf ไหมครับ หรือว่าไม่โดนอะไรเลย
โดนมาเยอะอยู่ครับ skill สองเมื่อก่อนมันมัน blink ทันทีมันเข้าตอนนี้มันจะช้าลงครับเมื่อก่อน ulti มันก็ใบ้ตอนนี้ไม่ใบ้แล้วก็คือบางคนเนี่ยหลบแบบนี้เลย <laughs> พอเล่น
แต่ถ้าเป็น patch แรก ๆ คือเฟอร์เรน dash ไม่ได้เนาะก็จะเกิดการใบโอ้ก็โดน nerf เยอะอยู่นะ
อย่างอาเรนดอร์แบบนี้ skill สองก็คือกดกลับผีเสื้อก็คือ ulti หลุดเลย
อืม ช่วง patch แรก ๆ เนี่ยเอเลนดอร์จะแพ้ Zill มากเลยนะ เวลา draft ใน rank กลัวเลย
ใช่
สจวตด้วย
ครับ
สจวตเราก็เป็นตัวที่ชนะทาง
ใช่ครับ
แต่ส่วนใหญ่ carry Zill มันก็ชนะได้แทบจะทุกตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแทบจะทุกตัวเลยครับ
มีตัวอะไรที่เราไม่ชอบเป็นพิเศษไหม แบบว่าไม่อยากกดเจอในเกมนั้นอะ
ส่วนตัวผมรู้สึกว่านาคอสครับ
นาคอส
ใช่เพราะว่าถ้านาคอสเขาจะเป็นตัวที่คือดาบซิลมันต้องปาให้โดนนะครับสมมติถ้าไม่โดนก็คือเหมือนเหมือนตายเลยคนก็เลยบางครั้งไม่ค่อยเล่นกันเพราะว่าอาจจะรู้สึกว่าทำไมมันทำอะไรไม่ค่อยได้นาคอสเป็นตัวที่หลบซ้ายขวาแล้วก็ไวครับใช่ถ้าออกกันเวทขึ้นมานี่ก็ทำอะไรไม่ได้
ส่วนใหญ่พวกป่าเวทเนี่ยก็จะไม่ค่อยชอบทอย หลักๆเลย
ใช่ครับ
เพราะมัน burn ไม่ตายใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับยิ่งเป็นแบบสายชุดเดียวตายแบบนี้บูมสติ๊กก็ยิ่งไม่ไหวเลย
<laughs> โอ้แต่ว่าเกมนี้สกอร์ก็สูสีนะ ไม่ได้ห่างกับอีกฝั่งมาก เกมนี้เราได้คนเดียวเลยเนี่ยหกตัว ไม่โดนกดด้วย อย่างบัสนี่เราก็ชิวๆเลยใช่ไหมครับ
ครับชิลครับบัตเตอร์ไฟ
โอ้อันนี้เหมือนบัสเขาจะยืนมอบเลยนะ
อืมเหมือนเขาฝึกหรืออะไรสักอย่างครับ
โหแต่เห็นพลังของ Boomstick แล้วมันแรงอยู่นะ Boomstick เจาะเกาะชิ้นเล็ก อันนี้เป็น full damage เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอ่อถ้าจำไม่ผิดไอ้พลังแฝงก็เร่ง damage สุดเหมือนกัน
เอ่อมีอะไรจะบอกถึงคนดูที่กำลังหัด Zill ไหมครับ
อืมให้ดู stack บนหัวอีกฝั่งดีๆครับแล้วกล้าเล่นครับต้องกล้าเข้า
ต้องกล้าเข้าเนาะ
ครับเพราะบางครั้งมันมีโล่เด้ง
ถ้าไม่กล้าเข้าเราก็ไม่มี stack
ใช่เราเรามีโล่อยู่แล้วไม่ต้องกลัวโดดไปเราได้โล่
โหแต่ตัวมันเป็นตัวที่ฆ่ายากตัวหนึ่งเลยนะ ถ้าแบบเล่นเก่งๆ เลี้ยง stack ช่ำๆโดดไปโดดมาปวดมาก แล้วถ้าเป็นเกมตามเนี่ย เรามี item อะไรแนะนำไหม
เกมตาม
ใช่ ว่าโดนกดมากๆเลย
ถ้าเป็นสมมติ late game แล้วชิ้นสุดท้ายก็ผมชอบสับ orb ครับเอา orb มาช่วยตอนตอนเข้า fight แบบโดดเข้าไป skill สอง ulti เสร็จกด orb เลยเพราะว่ารอ cooldown skill หนึ่งด้วยแล้วก็จะได้เล่นต่ออะไรแบบนี้ก็เป็นเทค้นิคเพราะว่าตัวผมไม่ได้ออกแบบไม่ได้ออกสายฟอสการ์ดด้วยมันเร่ง
โอ
damage ก็เลยต้องเอา orb มาช่วยยืนทำ fight ต่อครับ
โอ้เป็น item ที่สำคัญมากๆ ตอนที่เราเจอเกมตามเนาะ combo เบื้องต้นมีอะไรบ้าง
เออเป็น skill หนึ่งครับ
skill หนึ่งก่อน
โดนให้โดนดาบโดนสอง stack ครับ
ให้ดาบโดนสอง stack อ่า
skill สองเข้าไปครับ
skill สองโดดเข้าไปปุ๊บ
เป็นแล้ว stack จะระเบิดแล้ว skill สอง reset ครับ
skill สอง reset
ตอนนั้นก็ ulti ก่อนแล้วก็ค่อย skill สองออกครับ
ulti ก่อน skill สองออกอ๋อโอเคครับ ก็อันนี้เป็น combo basic พื้นฐานเลยเนาะ
ครับ
ก็สรุปง่ายๆนะครับ skill สองเราไม่ต้องไปเน้นมันมาก ขึ้นอยู่กับ stack ที่เราเก็บได้นะครับ คือถ้าเก็บเก่งก็เน้นหนึ่งดีกว่า ได้ damage ด้วย แรงด้วย late late game นี่ ulti Zill cooldown ไวไหมครับ
ประมาณสิบกว่าวิครับไวอยู่นะครับ
ก็ถือว่าใช้ได้รัวๆเลยนะสิบวิ ไม่นานมาก
จังหวะนี้ผมพลาดจังหวะนี้ไม่เห็นเทน
เทนมันอยู่ในพุ่มรอเลยไงช็อตเมื่อกี้
ใช่ผมห้าวเกิน
<laughs> ก็มีพลาดกันได้เนาะ เราเล่นเป็นสาย damage ด้วยก็ยืนได้ไม่นาน โหเฟอร์เรนเล่นเยอะอยู่เนี่ย สกอร์ไล่ไล่กันมาเลย
แบบนี้ก็จะโดดสองเข้าไปได้
เราสามารถเลี้ยง stack กับ creep ได้ใช่ไหมครับ แล้วโดดเข้าฮีโร่
ใช่ครับ ใช่
อ๋อ
มันมันเป็นตัวที่ต้องเล่นกับ map เหมือนพวกอ้อยที่ต้องโหนโหน map แบบนี้ครับผมอันนี้ก็ต้องเล่น monster บ้างอะไรแบบนี้ <laughs> อาจจะช่วยช่วยตัวเกมได้ถ้าพาไวใช่ครับประมาณนั้น
คือถ้าเราจะ reset skill เนี่ย เราก็ต้องไปเก็บ stack กับไอ ฮีโร่ที่มันติดสัญลักษณ์บนหัวก่อนใช่ไหม คือมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ teamfight เนี่ยมันวงนัวอยู่แล้ว Zill มันก็ได้ stack ง่ายอยู่แล้ว
ครับ
โหแต่รู้สึกว่าช่วงหลังๆเกมมาเนี่ย อีกฝั่งเขาจะกดดันทีมเราเยอะอยู่นะ เกมนี้รู้สึกว่าน่าจะตึงด้วยใช่ไหม เป็นเกมสนุกๆใน ซี โอ วี นะครับ เจอคนเก่งบ้างไม่เก่งบ้างปะปนกันไป ขึ้นอยู่ที่ดวงในการสุ่มทีมด้วยเนาะ อ๋อ ชิ้นต่อไปก็จะขึ้นเป็นไดอาเดมใช่ไหมครับ ฟูดามเลย
ครับ
เฟอร์เรนเล่นอีกแล้ว
วันนี้ออกไปรอรอ skill แล้วก็ ค่อยเข้าไปอีกที skill หนึ่งสอง สมัยนี้แรงมากเลยบัตรบัตรตาย
วันนี้ได้ไหลด้วยนะเนี่ย ก็คิวเลยนะครับ ทีมขอยอมแพ้ละ น่าจะท้อกันโหน้องเขาฆ่ามา สิบเอ็ด คิวเลยนะครับ โหดมาก อันนี้พอเราขึ้นลูกแก้วเสร็จถ้าตังเหลือก็จะสับเป็นเกิดเคียวปกติเนาะ ส่วนเรื่องรองเท้านี่ก็เป็นการซีซีตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าเราเราเร่ง damage แล้วเราถ้าออกแบบเจาะเวทแบบนี้ก็จะบางครั้งเข้าไป โดนเทียม stun แบบนี้ก็จะออกยากหรืออะไรโดนขัดเยอะครับ
อืม โดนขัดซิลมันก็เล่นไม่ได้เลยอะเนาะ
ยิ่ง skill สองช้าลงด้วยตอนนี้ก็ยิ่งโดนขัดแล้วแบบจะโดดไม่ทัน
มันก็จะแบบมี delay เราก็ต้องเอารองเท้ากันซีซีมากันส่วนนี้ด้วย แต่ buff ฟ้ามันก็สำคัญอยู่แล้วใช่ไหมครับซิล <laughs> ต้องใช้
โอ้สำคัญสำคัญมากครับ <laughs> ไม่มีคือเหมือนนาคอสไม่มี buff ฟ้าเลยครับ
ไม่พิวเลยเนาะ
cooldown ด้วยครับบางครั้ง
แต่ช็อตนี้ก็จะถึงช่วงก๊อตเกิดแล้วนะครับ มาดูในเกมกันว่ามันจะเป็นยังไง แต่ wave บนฝั่งเราก็สูงอยู่นะ โอ้โห หายเลย มันตีทีเดียว ได้ไปสองนะ ช็อตนี้น่าได้ก๊อตนะเนี่ย
ช็อตอ๋อช็อตนี้ผมผมไปกอดช้าอยู่ <laughs> จำได้ผมลืมดู
อ๋อ อันนี้ก็เซตเกิดเซตเคียวปกตินะครับ อีกฝั่งมีแค่สามเองนะเนี่ย อ่า ได้ก๊อตมานะครับ แต่ฝั่งเราตัวเลทก็เยอะอยู่นะ แพนด้า ลินดิส เอาละครับ ได้เวลาใกล้ขึ้นบ้านแล้วนะครับ อันนี้เราเดินมาทำเว็บล่างเนาะ รอเพื่อนเล่นให้
ปกติผมผมผมติดนิสัยแบบรู้สึกว่าติดนิสัย offlane เข้าสิง <laughs> ชอบไปทำ wave ให้ให้ชาวบ้านไม่ไม่เข้าไฟ
แต่มันมี buff ฟ้ามันก็มันก็เคลื่อนไหวไปไวอยู่นะ แต่ถ้าเทียบความไวกับนาคอสนาคอสมันก็จะแบบไวกว่า
ใช่
เอาละตรงนี้รู้แต่แก๊กเราก็ดึงแม่นอยู่นะ เอาละได้กลางนะครับ ก่อนเข้าไฟนี่เราจะเก็บ
แบบนี้
stack กับ creep ก่อนไหม
แล้วก็ไหลเข้าไปตัวหลักแบบนี้ เดี๋ยวจะ
โหแรงจริง
เข้าถึงมากกว่า
แรงจริงนะครับ ซิล damage ล้วน อ่ายังไงครับช็อตนี้ สับเกิดสับเคียว จบเลยปะเนี่ย
ก็ ใช่ครับเอ็นเอ็นเลย
เรียบร้อยครับผม จบไปใน สิบเจ็ด นาทีนะครับ เกมนี้น้องเขาฆ่าไป สิบสี่ kill เลยนะ โหดมากนะครับ เห็นน้องนี่ติดอันดับหนึ่งมาหลายซีซั่นเลยนะ เองเคยออกคลิปพี่อยู่พี่พี่จำได้ละ
นานมากตั้งแต่พี่ตอนตอนนั้นพี่น่าจะเม็ดส้มสามตัวอยู่เลยครับ
นานจริงครับ แล้วคือตอนนี้น้องเขาก็อันดับหนึ่งปัจจุบันนะครับ โอเค ก็อยากให้น้องฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับผม
ได้ครับเป็น TikTok Eternal Fate
ใครชอบสไตล์การเล่นของน้องก็เข้าไปติดตามได้นะครับ ในช่องเรานี่มีสอนเทคนิคอยู่แล้วไหมเทคนิคการ combo
เมื่อก่อนมีอยู่ครับแต่ช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่จะลงเป็นไฮไลท์ในเกม
โอเคครับ ถ้าใครอยากลองเล่น Zill นะครับ เอา combo นี้ไปใช้ก่อนได้นะครับ ก็ขอบคุณน้องมากๆนะครับ ที่วันนี้ได้มาให้คำแนะนำแก่พวกเรานะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมไปสัมภาษณ์ใครคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ